การกระทำความรู้มากับฉัน เราต้องปรึกษาหารือในการรับศึกนี้ด้วยกัน สังเกต เธอกำลังกลัว พวกเราก็กลัวเหมือนกัน ไม่ ฉันแค่เสียใจที่มันเป็นแบบนี้ เราเริ่มกันเลยไหม สวัสดีนะสหาย เราไม่ได้ตั้งใจที่มารบกวนเธอหรอกนะ
We didn't mean to startle you.
เราขอความช่วยเหลือจากเธอได้ไหม อยากขอความกล้าหาญและความคิดสร้างสรรค์เพราะตอนนี้โลกของเรากำลังถูกโจมตี มันกำลังกลืนกินโลกของเรา และพยานอันตรายครั้งนี้มีแค่คุณเท่านั้นที่จะช่วยให้เราได้ มันถึงเวลาแล้ว คุณจะช่วยเราไหม ขอบคุณนะ ทีนี้ก้าวมาข้างหน้า ฮีโร่ผู้กล้าหาญ เดี๋ยวเราจะพาท่านวาร์ปมา ระหว่างวาร์ปก็จะมวนท้องนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร ทนเอาหน่อยนิดเดียว ยินดีต้อนรับสู่โลกของเรา ฉันเกรงว่าจะมีคำถามหลายคำถามเลยที่ฉันอยากจะถามคุณ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับพี่อาร์มนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft Legend นั่นเอง อย่างที่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้กองกำลังเนเธอร์ครับ พวกพิกลินได้บุกขึ้นมาบนโลกแล้วนะครับ เราจะเล่นเป็นใครไหนดูซิตัวไหนเท่บ้าง สามารถที่จะใส่ skin ได้นะครับ เอาละพี่อาร์มเอาคนนี้แหละ สามารถเล่นในโหมดเนื้อเรื่องก็ได้นะครับ หรือเล่นในโหมด PVP ก็ได้ ไปแคมเปญดีกว่า My Campaign New Game อันนี้เป็นความยากใช่ไหม ระดับตำนาน นี่ก็ยากเกินไป ปานกลางก่อนละกันนะครับ สวัสดี หวังว่าคุณจะไม่เป็นไร เข้าวาร์ปทีไรเนี่ย ท่านหายใจไม่ทั่วท้องตลอดเลย ขอบคุณที่มาช่วยเหลือเรา ฉันคือการสังเกต ฉันการกระทำ และฉันคือความรู้ ฉันรู้ว่าตอนนี้สถานการณ์ของเราสองโลกนั้นต่างกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยโลกของเรากำลังถูกโจมตี เราต้องการให้คุณช่วย จึงมีชีวิตที่ชื่อว่าพิกลินได้ข้ามเขตแดนมา และมาโจมตีบ้านของเรา มันหมายมุ่งที่จะพิชิตความสงบสุขและสิ่งมีชีวิตบนโลกของเราทั้งหมด เราต้องการให้คุณร่วมต่อสู้กับเรา แต่ไม่ต้องห่วงนะ คุณจะไม่ต้องต่อสู้อย่างเดียวดาย เอาล่ะถึงคิวฉันพูดบ้างแล้ว เราขอนำเสนอของขวัญ เย้ใช่ เมื่อคุณเป่าขลุ่ยนี้ด้วยโน้ตที่ถูกต้อง พันธมิตรของเราก็จะออกมาช่วยคุณ เก็บทรัพยากร และสร้างสิ่งก่อสร้างที่คุณต้องการ ภายในกล่องลูกบาศก์นี้ มีไฟแห่งการสร้างสรรค์อยู่ เปลวไฟนี้จะเรียกพันธมิตรเพื่อมาช่วยคุณต่อสู้ สหายโกเลมเหล่านี้เคยช่วยเราสร้างโลกใบนี้ และตอนนี้พวกเขาจะช่วยคุณในการปกป้องมัน
And last
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด นี่คือธงชัย จงโบกสะบัดมัน แล้วโลกของเราจะช่วยคุณ ความหิวกระหายของกองทัพพิกลินนั้นไม่มีที่สิ้นสุด ตอนนี้พวกมันได้ตั้งค่ายอยู่เหนือแผ่นดินของเราไปทั่วแล้ว และพวกมันจะกลืนกินทุกสิ่ง สิ่งมีชีวิตบนโลกของเรานั้นไม่เคยถูกฝึกมาให้ต่อสู้ แต่เราเชื่อว่าคุณสามารถที่จะช่วยได้ นั่นคือสาเหตุที่ทำไมเราถึงเรียกคุณมา ความหวังเดียวของเราก็คือคุณ สวัสดี เวลาเราอาจจะมีไม่มาก แต่ก็น่าจะเพียงพอที่เราจะสอนคุณใช้อุปกรณ์ของเรา โอเค เราต้องลุยแล้วใช่ไหม ปรับหน้าจอปรับมุมกล้องยังไงครับ ปรับได้หรือไม่ ปรับไม่ได้ฮะ ซูมได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน WASD เพื่อเดินแบบนี้ สปรินต์กดชิปกระโดด spacebar โอเคครับ โอเค เขาบอกว่าให้เก็บเกี่ยว 50 ไม้จากต้นไม้ใช่ไหม ไหนดูสิ เราลงจากมาได้ไหมเนี่ย คลิกซ้ายเพื่อเข้าสู่โหมดการสร้างเหรอ โอเค อย่างนี้เหรอ อ๋อ คือจะมีเพื่อนคอยเก็บผลผลิตให้เรานะครับ อ๋อ นี่เก็บหินต้องเลื่อนจากข้างล่างครับแบบนี้ครับ โอเค มันจะไม่เหมือน Minecraft ปกติใช่ไหม เอาล่ะ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ root นะครับ ก็คือเป็นเจ้ากีตาร์เป็นขลุ่ยนี่แหละ ZXCV ตรงนี้ครับ เลือกที่จะสร้างอะไรอยู่ตรงนี้ แล้วก็เหมือนเดิมก็คือ มันต้องแบบนี้ แบบนี้ โอเค แล้วก็พูดจะไปสร้างให้เรานะครับ มี Plank Golem Spawner กดตรงนี้ เขาก็จะสร้างจุดยิงนะครับ จุดยิงธนูของโกเลมนั่นเอง เราจะมีโกเลมคอยช่วยเราอยู่2ตัวนะครับ เป็นโกเลมแบบยิงตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็เป็นโกเลมแบบว่าโกเลมหิน มันไม่ใช่เกมที่แบบว่าเดินหน้าฆ่ามันประมาณนี้ แต่ว่าจะเป็นเกมประมาณว่าวางแผนการรบใช่ไหมเนี่ย คล้ายๆ Tower Defense อะไรประมาณนี้ป่ะ ก็จะมีทรัพยากรที่ใช้ในการเรียกนั่นเองเนาะใช้อัญมณีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนโกเลมหินนี่ก็จะใช้หิน แล้วเราก็มีธงนะครับในการเดี๋ยวนะ พาโกเลมไปโจมตีได้เลย เยี่ยมไปเลย นี่คือระบบการเล่นง่ายๆนะครับ ที่ทั้ง3พูดนี้สอนเรานั่นเอง ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการช่วยเหลือ เป็นเกียรติของเราที่ได้ร่วมรบกับคุณ ทุกๆก้าวที่คุณร่วมเดินจะมีเราเดินร่วมทางด้วยเสมอ โอเคครับ ตอนนี
I've marked the village that's under attack
้ เราก็ได้มาอยู่ในโลก
on the compass and in the world for you,
Minecraft แล้ว
so you can easily find it.
เอาล่ะ
I'll also mark areas where you're needed.
ทำอย่างนั้นต่อครับ นั่นคือสัญลักษณ์ที่หมู่บ้านกำลังโดนโจมตีอยู่นะครับ
More for you while you make your way.
ตรงนี้ นั่นเอง แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราควรเก็บไม้เก็บอะไรก่อนไหม อ่ะ เก็บไม้ตรงนี้ก่อน สามารถที่จะวางได้หลายอันหรือเปล่า โอ้ วางได้หลายอันด้วย เก็บช่ำๆครับ สวอมอยู่นี่ มีเต่าด้วยครับ เดี๋ยวมันไม่ใช่เวลามาชมวิวทิวทัศน์ตอนนี้ครับ บ้านจะแตก เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมหมู่บ้านข้างหน้ามันไกลจัง เฮ้ยเดี๋ยวมีบูธอะไรด้วย ระหว่างทางถ้าเกิดโดนนู่นโดนนี่ก็จะได้บูธไปด้วยนะครับ นี่ไง พิกลินกำลังโดน พิกลินกำลังโจมตีเลย โอ้โห ดับไปแล้วหนึ่ง นี่คือหมู่บ้านแรกที่เราเข้ามาช่วยนะครับ เราต้องช่วยเหลือให้ได้ โดนล้อมรั้วกันอยู่ตรงนี้ แล้วเราไม่ได้เตรียมตัวมาด้วยเนี่ย เราเข้าไฟเลยโดยที่ไม่ได้วางแผนอะไรเลยครับ เอาแล้ว เอาละ วาง เจ้าพวกนี้นะครับ มาเพื่อน มาไล่ยิงเร็วเข้า นั่นแหละ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะสปอร์ได้นะครับ แล้วทำไมเราไม่เอาโกเลมหินออกมาบ้างครับ เอามาเป็นตัวแท้ง ไปครับ ไปลุยครับ โอเค ประมาณนี้ กำจัดพิกลินได้หมด แล้วก็จะสามารถที่จะ ยึด หมู่บ้านคืนมาได้ พอจะเข้าใจระบบการเล่นละ นิดหน่อยครับ นิดนึง นิดนึง ลูกบาศก์ข้างบนเกิดอะไรขึ้น เราต้องทำอะไรกับลูกบาศก์นั้น อ๋อ
The villagers will gather up resources over time.
นี่ เขาบอกให้สร้าง carpenter hut ครับ
Check back later.
carpenter hut เดี๋ยวพยายามสร้างไว้แถวๆนี้แหละ เพื่อที่จะ ทำการ
That's a perfect spot.
บูรณะหมู่บ้านคืนมานั่นเอง แล้วโกเลมเราออกมาเต็มเลยเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวพี่อาร์ม refund ทรัพยากรคืนได้ใช่ไหม อ๋อ สามารถ recall ได้ โกเลมก็จะกลับเข้าไปใน ตำแหน่งที่เรียกเหรอ
What a relief! The water flows again.
อ๋อ โอเค ตัด cutscene ก่อน
The piglins are rallying on the outskirts of the village.
เรายังไม่ได้ recall จบ เลยเดี๋ยวก่อน recall ก่อนครับ
I think another attack is on the way.
อ๋อ หมายถึง เรียกมา โอเค เข้าใจละ เราสามารถที่จะเรียกโกเลมกลับมาได้นะครับ ในจุดที่เรา spawn เขานั่นเอง อันนี้ก็คือให้โกเลมมาอยู่กับเรา กด E คือส่งไปโจมตีแบบนี้
This village.
นี่คือการควบคุมกองทัพแบบเบื้องต้น โอเค สามารถจะสร้างแบบนี้นะครับ กำแพง พี่อาร์มลากไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย มันลากไม่ค่อยตรงเนี่ย มา
Brace yourself, hero.
Piglin อยู่ไหน Piglin มาแล้วเหรอ Piglin อยู่ไหนครับพี่ยามหา Piglin ไม่เจอ นั่นไง ใช่ไหม โจมตี เอามาอีก เอามาอีก แล้วก็สร้าง arrow tower ขึ้นมาอีกครับมันวุ่นวายจริงๆ อย่าให้ Piglin ทำลายนี่ได้นะครับ fountain นะครับ ตรงนี้นั่นเอง เราต้องหา Piglin เราน่าจะฆ่าหมดแล้วมั้ง โจมตีเข้าไป โอ้โห Piglin เยอะ มานี่มานี่มานี่ พวกนายไปยิงโดนบล็อกเนี่ย โดนบล็อกพวกนี้อยู่เนี่ย ต้องยิงมุมนี้ถึงจะโดนหนักหนำหนำมันต้องอย่างนี้ Piglin ยัง raid อยู่ใช่ไหมเนี่ย มันยัง raid เราอยู่ครับ เดี๋ยวก่อน เรายังสร้างกำแพงไม่เสร็จเลย มันบังคับยากมากเลยเนี่ยสร้างกำแพงเนี่ย โอเค ข้างหลังครับ เห็นแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาพวกนี้มาก่อนโอ้หน้าก็มีหลังก็มีเหรอ เดี๋ยวไปเอากองทัพจากตรงนู้นมาก่อน มานี่ โจมตี โอเค โอเค เวลา raid หมดแล้วครับ เราป้องกัน fountain ไว้ได้
You've done it! <laughs>
เยี่ยมมาก ทีนี้ก็มีหมู่บ้านอีกหลายหมู่บ้านให้เรา
The piglins are planning something.
ต้องไปช่วยนั่นเองเนาะ Piglin Outpost เหรอ
Time we have the advantage. If of you.
นั่นไง Piglin Outpost อยู่นั่นไงครับ
Excellent. With Bannerview, but make sure you protect them so they don't get smashed back.
สามารถที่จะ focus target ได้นะครับในการที่จะไปสู้อะไรต่างๆนั่นเอง
Target,
สามารถวางแผนได้ง่ายขึ้นนะ
while ignoring all.
ครับ บุกจู่โจมเลยจู่โจม outpost เลยครับ เรียกได้ว่าส่ง unit ไปเรียงตัว ไหนพี่อาบลองขึ้นไปดูข้างบนที่มันทำอะไรกันอยู่เนี่ย ไปบุกเข้าโจมตี ชนะไหมเนี่ย ไหนขึ้นไปดูหน่อย Piglin เพียบเลยชนะอะไรครับ เหมือนจะลงมาหาเราด้วย สร้างก่อนสร้างก่อน ตามเรามาตามเรามาตามเรามา เราก็น่าจะชนะอยู่นะ Piglin เขาปริมาณลดลงเรื่อยๆแล้วนะครับ นี่ไง เรากำลังจะโจมตี outpost เขาแตกละ แตกครับผม outpost แตกละไปเอาพวกมาเพิ่มมากับเรานี่ แล้วก็จัดการป้อมนี้ซะ โอเค แตก มาหาเรามาหาเรามาหาเราไปตีนู่นไปตีป้อมนี้ เรียก golem ไอ้นี่ออกมาดีกว่าครับเรียกไม่ได้แฮะ อ๋อ มันอยู่ในอาณาเขตเขาเหรอ ต้องสร้างในอาณาเขตเราเท่านั้นนะครับ อาณาเขต Piglin เราไม่สามารถที่จะสร้างได้นั่นเอง ไม่สามารถสร้างได้บนพื้นที่ Nether นะครับ โอเค ชนะ
This outpost is done, but there are more piglins out there.
อีกหนึ่งที่ที่เราต้องไปจัดการนะครับ ก็คือฝั่งนู้นนั่นเอง ตรงนี้เราต้องสร้างบันไดนะครับ เฮ้ย เราตกลาวาอีก เดี๋ยวสร้างบันไดขึ้นไป มันก็สร้างยากอะสิ มันก็สร้างยากนะ ไม่ใช่สร้างง่ายๆนะครับ ใช่ไหมเนี่ย ไม่ค่อยใช่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้ Piglin มาแล้วครับ มันเห็นเราครับ เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ดิ เราต้องสร้างไอ้นี่ไป สร้างแบบนี้สร้างกำแพงสร้างสะพานไม่ได้เป็นสร้างกำแพงแบบนั้น เพื่อที่จะเอากองกำลังของเราข้ามลาวาไปสู้ครับ มั่วไปหมดพี่อาร์มเล่นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะนำทัพเอง เรานำทัพนายโจมตีเพื่อน นี่แหละ เอารั้วก่อนเลยครับ ตอนนี้มันมีกำแพงเมืองคอยกั้นระหว่างพิกลินกับโกเลมหินเรานะครับ แตกแล้วครับ โอเคสู้ตีเราด้วย เรามีเลือดไหมเนี่ย เราก็น่าจะมีเลือดหรือเปล่าโอ้กองกำลังโกเลมของเรา โกเลมเราก็สู้ได้นี่ โอ้ยไม่เลวครับ สู้ได้อยู่ เราได้ lapis ลาซูรี่มาเยอะมาก ไป ทีนี้ก็ โจมตีอันนู้นก่อน มันคืออะไรเครื่องยิงหินเหรอ อ๋อ มันเป็นเครื่องสร้างพิกลิน โอเค เราตายบ้างหรือยังเนี่ย เรายังไม่ตายนะ กองกำลังเรายัง20เต็ม20อยู่นะครับ ตอนนี้ฆ่าพวกพิกลินที่ ออกมาจากเครื่องปั้นพิกลินก่อน เราเดินวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ พิกลินมันโจมตีเราไหม โจมเต็มๆเลย ถอยออกมาก่อน ติดไฟไหม้ด้วย ประเด็นรักษายังไงอ๋อไม่ต้องรักษาหายเอง หายได้ด้วยตัวเอง โอเคครับ เรียบร้อย ทำลาย2เอาโพสเรียบร้อย แล้วก็กำจัดพิกลินที่เหลือ
Apply the right pressure and even the tallest tower will fall.
เยี่ยมไป เลย พี่อาร์มเพิ่งรู้ว่าตัวเองฟันดาบได้ แล้วไม่สู้ตั้งแต่แรกนะ เอา <laughs> อ่ะก็ยังใหม่อยู่ครับ ไม่เคยเล่นเกมนี้นี่คือครั้งแรกนะครับสำหรับ Minecraft Legend นั่นเองโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่อาร์มเกมเมอร์นะครับ และเกม Minecraft Legend ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไม่จบนะครับ ตัวเกมสนุกดีมีต่อ EP 2 แน่นอนสำหรับวันนี้พี่อาร์มเกมเมอร์และเกม Minecraft Legend ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม